สี่
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวอรยาแก้วแสน อายุ 18 ปี เกิดวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2540 สถานที่เกิด เกิดที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่ 46/3 บ้านขนวน ตำบลก้างเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา จบประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนบ้านขนวนศรีแก้ว จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนกำแพง และกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอุบลบุรีรักษ์การบริบาลค่ะ ประวัติการฝึกอบรมเคยเข้าค่ายการฝึกอบรมยาเสพติดที่โรงเรียนกำแพง ประวัติการฝึกงานกำลังจะไปฝึกงานที่โรงพยาบาลเทพธารินทร์ค่ะ ประวัติครอบครัว บิดาชื่อนายทองมาแก้วแสน อาชีพทำนาค่ะ มารดาชื่อนางคำแก้วแสน อาชีพทำนาค่ะ มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน มีพี่ชาย 2 คน และดิฉันนางสาวอรยาแก้วแสนค่ะ จุดมุ่งหมายในการทำงานนะคะ อยากเป็นพยาบาลเพราะจะได้ดูแลและรักษาคนป่วยค่ะ ข้อดีความขยันหมั่นเพียร ความมานะอดทน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความรับผิดชอบ ความมีระเบียบวินัยค่ะ ทัศนคติต่อตนเองนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ สิ่งที่จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จนะคะ คือความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ความมานะอดทนค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ที่ให้โอกาสสัมภาษณ์งานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ